สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม ตอนนี้เรามาอะไรพี่
มาซื้อเหล็ก
มาซื้อเหล็กนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
ยังไง
หันหลัง จะดูเบื้องหลังเบียร์
โอ้โอ้โอ้เบื้องหลังเบื้องหลัง อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ บรรยากาศ พี่นาก็กำลังไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
ไป
นี่คือร้านเหล็กนะคะ
เพราะว่าเพิ่นกับ
มันก็จะมีพวกนี้แหละ
อันนี้เพิ่นติดต่อเห็ดระเบียงข้างหลังกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อนะครับ มากด ไลค์กดแชร์มาดู คลิปให้บ่าวเบียร์หน่อยนะครับ หนาเบียร์ขาวมาพี่น้อง ขนาดยุบแดดด้วยนี่ โอ้ก็คือให้เขาสั่งให้เลยใช่ไหม อืม ตอนนี้ช่างก็กำลัง งานเล็ก
แผ่นแผ่นหนึ่งนี่พอดีเลยแม่นบ่
อันนี้ก็ถ่ายคลิปก่อนเนี่ย
แม่นห้องห้องว่างสามเมตรหกสิบมันบ่สิใส่สามแผ่น
ที่เราจะสั่งใส่แผ่นปูนไปดูแผ่นไอ้นี่ป่ะ
นี่นี่ไงนี่ผมผมผมกำลังคุย
แม่นบ่ล่ะ มันก็มันก็จะเป็นสามเมตรหกสิบ
แผ่นเดียวนี่พอเนาะ
บ่พอ
บ่พอสอง
มันต้องสามแผ่น
อืม
สามแผ่นมันสิตกสามเมตรหกสิบพอดีเขาจะบ่ได้ตัดแผ่นเลยเขาว่างพื้นให้สามเมตรหกสิบคือว่างว่างขึ้นเลย มันสูงของเขา สองเมตรสี่สิบ จะเป็นสี่เมตรแปดสิบ ครับสี่เมตรแปดสิบมันจะว่างสองแผ่นสองเลย
อืม
คือเขาบ่ต้องไปตัดเลยเขาเอาอะไรแผ่นขึ้นเลย เขาว่างความเป็นเลย
อืม
แต่เดี๋ยวจะสั่นนะ
แล้วก็จะให้ช่างเอาไปส่งให้
ไม่ใช่
เนี่ย
เออก็ต้องตัด
เอาไปดูเลยพี่เดี๋ยวไปดูเลยเดี๋ยวให้ให้เขาจัดให้เลยไม่เพราะว่ามันกว้าง
นี่ครับถ้าเขา
กว้างสี่
ถ่ายรูปว่า
กว้างสี่ยาวสอง
ถ้าสมมติเราใส่สองเมตรนะครับ
เพราะพ่อเผื่อเผื่อชายคาไงใช่ไหม
เขาจะวาด เขาจะวาด ใช่ใช่ประมาณนี้ครับ
อืม พื้นมันก็เผื่อเผื่อไปเลย
ตัวนี้มันจะเป็นสองเมตรสี่สิบสองเมตรสี่สิบจะเป็นความยาวของกระดาษ สี่เมตรแปด
แล้วเดี๋ยวเขามาสั่งคนมาส่งหน่อยนะมา
สี่เมตรแปด
ครับ
โอเค
สี่เมตรแปด
เพราะว่าบ่บ่บ่เบื่อกับมันมันต้องสาม
บอกว่าอันนี้ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังวางหมากกันแล้วนะฮะ
พื้นมันคือใช่ค่าเขาก็จะมาเพื่ออีกทั้งหา ใช่ค่าเขาเพื่อเข้า บ่เกี่ยวอันนี้คืออะไรกันคือหายความ
อืม
ได้ได้เอาตามนั้นเนาะทางดับ
มันก็จะเป็นหกแผ่น
เอาตามนั้น
ประมาณที่เคยจะเป็นอะไรหกแผ่น
แล้วแล้วผมคือ สร้าง ตัวเชื่อมต่อต่อข้าวๆมานะ
โอ้
เดี๋ยว
ตัวสองงอมั้ง
เออตัวแบบนี้เออ
เอาเลขสาม เดี๋ยวใครอยู่
สะสามตัวต้องต้องเผื่อเผื่อเผื่อค่าไปพร้อมเป็นสี่เด็กไอ้ตรงนั้น
หนึ่งสองสามเราจะใส่ที่สี่ตัว
มันจะอยู่ สามตัวเอาสามตัวนี้เพราะว่ามันยาวแค่เมตร
สี่ อ๋อใส่สาม สี่เมตรใส่เออใส่ใส่สามตัว
เมตรห้าสิบหนึ่ง อืม
แล้วตัวตัวนี้อีกบาทนี่
มันมันคือมันจะถือค้อนเออ
ก้อนตัวนี้อีกสองสามเป็นห้าเซน นี่เลขสามเอาเลขสามตัวไปเห็นมันเลขหลายกว่าเอาเลขสามไปเห็นก้อนตัวนี้ก้อนรับตัวนี้
อืม อืมอืม
เลขสามไปเห็นตัวนี้ เป็นก้อนรับตัวนี้ เลขสามสองเซน
เราก็ลุ้นนะ
เอาเลขสองไปผ่าน
เราก็ลุ้นนะ
นะเราก็ลุ้นกับเขาเน
อืม
เออ
ทีเดียว
อะเพราะเราฟังเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ เราคุยภาษาช่างแล้วเราก็ลุ้นนะ
เอาตัวนี้
เอา
เอาเชื่อม ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นอีก
ตัวนี้ก็ เอาเล็กเส้นไหน
อ๋อ
เอาเอาแบบเอาแบบง่ายๆดีกว่า
ตัวนี้มันจะขึ้นเนาะ สามร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ เก้าสิบสองเส้น
อืม
เอาตามเราหรือเปล่าครับ
เอาเพราะว่าเอาขนาดถึกดีกว่า
มันบอลนี้
หืมมันอ่อนมันยั่วเลย
เอาหนาๆเลยดิ
เอาเล็ก
เออเอาเอาตัวนี้ตัวนี้ก็ได้
นี่สองซะ เอาตัวนี้สองเส้นเนาะ
แล้วเสาอ่ะ
เสากันก็นี่ไงนี่นี่
สองหนาสามเอาเลขสาม
โอ้เสาใหญ่อยู่อ่ะ
เส้นเดียวแต่ว่ามันมันเขาไม่ไม่ตัดขายเพราะว่าหกเมตรทีเดียวเลย
เดี๋ยวสูงเท่าไหร่ เอาสูงสามเมตรเลยเนาะเอาใส่สองเส้น
บ่บ่บ่ได้เพราะว่าขนาดบ้านมันตั้งเรียบร้อยแล้วครับ
ขนาดบ้านมันตั้งเรียบร้อยแล้ว
มันตั้งหัวเขาต่อต่อคอนมา
อ๋อใส่สองเส้นพอเอ้ยใส่เส้นหนึ่งพอใส่สองเส้นเนาะ
เส้นหนึ่งเพราะว่ามันมันแค่เมตรไอ้เมตรเก้าสิบหนึ่งถ้าเสาสองต้นหนึ่งความกว้างมันสี่เมตร
เส้นเดียวก็ได้
แล้วตัวที่มันกับตัวบ้าน
หืม
ใช้แบบ
ชีวิตตัวบ้านเอาตัวนี้ก็ได้
มันมันเหลือมันมันเหลืออยู่แล้วพี่
เออมันเหลือเศษก็ต้องไปต่อเอา
อ๋อเสาเป็นตัวกลมๆนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่
นี่นี่ครับสาม
นี่สี่เหลี่ยมใหญ่ใช่ไหม
ไอ้เหลี่ยมเนี่ย
เหลี่ยม
อืม
นี่นี่นี่
อ๋อ เรานึกว่าเอาเสาเต็มนี่ไง
อืม
นี่แต่แต่ผมผมไม่ไม่เอาขนาด ขนาดขนาดใหญ่ เกินไปเดี๋ยวมันมันตั้งเขาแล้วถ้าเราห้อง
อันนี้มันต้องสูงแหละ
ก็เบิ่งก่อน
ครับครับครับ
แล้วก็เป็นแผ่นแผ่นนั้นมันมาแผ่นพื้นมันบ่ครับ
ครับเป็นพื้น
แผ่นพื้นหกแผ่นเนาะ
เดี๋ยวพี่นะพี่นะให้เขาไปดูแผ่นพื้นดิ
ฮะ มานี่แผ่นพื้นอยู่นี่
แผ่นพื้นไป
แผ่นพื้นขนาดหกหนาจะบอกนิดนึง
มาพี่ดำ
มันจะเหลือบ่
แผ่นพื้นเนี่ยมัน
บ่มันถ่ายก็
อ๋อ
เออหนา
อันนี้เอาอันนี้แหละ
หนาห้ามิลบอก
แรง
ไม่ปะเนี่ย
ตัวนี้แหละตัวของมันจะเป็น
บ่มันมันเป็นคล้ายๆแบบ
หยิบซ้ำมา
ครับ ผสมปูนทั้งไอ้ทั้งไม้ทั้งไอ้พวกไอ้
ไม่อัดหรอโอ้
แนะนำอ่ะ
ครับผม
ทำอาชีพเก่าเด้
โอ
ครับ
้
สวัสดีครับหนูนาไปห้องน้ำแล้วนะครับ
อ่าอ่า
ดูไหมครับ
โอ้โหจัดเต็มเลย จัดเต็มเลยเนี่ย
อ๋อเชิญ
โอเค
ช่องนี้หนู
เนี่ย
ใส่ส่วนที่สองเนี่ย
เออ
ตอนที่สามเสร็จ สอง เราหกแปดสิบต้องไปว่างมันแผลมัน เดี๋ยวจะเล็บหนาเสร็จแล้วร้อยหกสิบเอาไปว่างแผลกันเลยนะ
ไอ้เรางงเลยถือกล้องหัวอะไรหัวมาอยู่
อ้าว ถือกล้องกันให้ยังเนาะสู้นะ
เราเรางงเลย
นะจ๊ะ
อีหยังวะถือกล้องหัวอะไรหัวมา
แต่ว่าไม่ได้ทำไอ้ หลังคาอะไรเนาะใช่ไหม
เราก็ทำหลังคาโครงหลังคา ขึ้นมาต่อที่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอาไว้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 ที่หลังเนาะให้
ที่หลังใช่
ให้ให้มันเป็นรูปร่างก่อน
โอ้เป็นโครงก่อนเขาจะโครงมา
อืม
เอาเป็นพื้นก่อน
ครับ
ว่างเป็นแผลอยู่ที่เขาครับ
เดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาพื้นก่อน
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยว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 ไว้เอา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 ไปทีละขั้นก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งรวบรวบรัดตัดตอน
ใช่เพราะเพราะงบประมาณเราไม่เยอะนะ
อืม
นะคะจริง
เพราะอันนี้กระชับไอ้พื้นที่อยู่กระชับ ทุนทรัพย์
กระชับฮะกระชับอะไรพื้นที่
กระชับทุนทรัพย์นะ
โอเค
ทุนทรัพย์
เออ
โอเคขอบคุณมากที่ช่วยกระชับทุนทรัพย์นะ
กระชับทุน
อืม
เออ
นะฮะช่วยกันกระชับ
อืม
อืม
ทุนทรัพย์นะคะ เอฟ ซี
ไม่เพราะว่าเหล็กช่วงนี้มันแพงไงผมดูแล้วโอ้
ก็เดี๋ยววันนี้รู้สึกรู้สึกมีแรงนะ รู้สึกมีแรงนะไม่เหนื่อยนะวันนี้นะ
ขนาดช่วงขนาดนี้
ว่าเหนื่อยป่ะ
รู้สึกฮึดเลยไหม
มันยัง
เหรอ
ใช่
โอ้ยแต่ค่อยอ่ะเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
เมื่อก่อนมันยังถูกกว่านี้
เหรอ
เพราะว่ามันกระชับกระเป๋าในทุนทรัพย์ค่อยกระชับเข้ามาแล้วนะวันนี้นะ
สู้
ฮะ
สู้สู้
ซึ่ง
สู้สู้
สามเสร็จมันก็เป็นของ
เอาโอเคทุกคน
สาม
ก็ฝากดูคลิปให้เบียร์
พี่นัทลงคลิปช้าเขาลงกันหมดแล้วเอ
เส้นเส้น
ให้เบียร์
ลงแล้ว เอฟ ซี บอก
ให้เบียร์ดูคลิปเบียร์ถึงแปดนาทีหน่อยด้วยทุกคนเด้อนะฮะขอบคุณทุกๆคนที่ให้การรับชมนะครับ
ก็โทรศัพท์เราไม่แรงอย่างเขาไม่เป็นไรก็เข้าถึง หน่อยน่าสงสารกันเนาะ
ก็อย่าลืมมากดติดตาม ช่องบ่าวเบียร์ธาตุพนมด้วยนะครับทุกคนนะฮะสวัสดีครับ
ก็สงสารกันเนาะก็หน่อยเด็กเห็นไหมนะเงินในกระเป๋าก็กระชับเข้ามาแล้ว